อ้าวดีครับ ตาอย่าเพิ่งไปครับตา ตาโทษครับ ตาตัดตรงไหนครับ
ฮะ
ตัดตรงไหนครับ
ตัดสั้นเลย หมดเลย ตัดสั้นหมดเลย
เอาเป็นตรงทหารดีกว่านะ หรือว่าเอาเป็นหัวโล้นครับ หรือว่าเอาเป็นรองทรงครับ
ตัด ให้สั้น ตัดให้สั้น
อ๋อ เป็นแบบว่าคล้ายๆทรงทหารก็ได้นะครับ ขอโทษนะครับ ตาชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ
งา
อ๋องา งาช้างเหรอครับ แล้วหลานไปไหนครับ ผมเห็นเคยอยู่ อ๋อ ย้ายไปนอนตรงนู้นแล้วเหรอครับ แล้วทำไมย้ายไปนอนตรงนู้นเหรอครับ ไม่ไม่นอนตรงนี้เหรอครับ
เดี๋ยวก็มา
อ๋อ ผมก็นึกว่าเขาไล่ ครับแต่ ขอโทษนะ นี่ผมเดี๋ยวผมวางข้างหลังนะครับเดี๋ยวผมหล่นเข้าไป แล้วตาไปอาบน้ำที่ไหนครับ
ปั๊ม
เขาไม่ว่าเหรอครับ
ไม่ว่า
เขาก็ใจดีครับ ตาอยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้วอะครับ
อยู่ที่ปีแล้ว
โอ้โห แล้วตาเป็นคนที่ไหน สุรินทร์เหรอครับ ฮะ
สุรินทร์
สุรินทร์โอ้เลี้ยงช้างเด็กครับเนี่ย ตาเลี้ยงเป็นไหมครับ เคยเลี้ยงเคยเลี้ยงช้างไหมครับ
ไม่เคยอยู่ อยู่บ้านตามไม่มี
อ้าว สุรินทร์มันไม่ได้มีช้างทุกอำเภอเหรอครับ
มีอำเภอท่าตูม
อ๋อ ท่าตูมนี่เอง แล้ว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 ตาอยู่อำเภออะไรครับ อะไรนะครับ
จับ
ครับ
ติดกับประเทศเขมร
อ๋อ ตาเงยหน้าให้ผมหน่อยเออ เหนียว ตังเลยให้ผมหน่อยโอเค แล้วแล้วถ้าผมไม่มาตัดที่ตาไปตัดที่ไหนอะครับ
ไม่มีที่ตัดนะ
อ้าว ไม่มีใครมาตัดให้
อืม แต่ก่อนเราพอตรงนี้ตัด
อ๋อมีแบตเตอรี่ยนด้วย ตัดตรงอะไรครับ
ตัดแบบนี้แหละตัดแบบนี้
โอ้โห ตำรวจ ตัดให้เขาเป็นเขาเป็นช่างหรือเปล่าครับเขาเคยเป็นช่างหรือยังไง
เป็นช่อง
ลุงครับ ผมเห็นตาขายเอา เก็บขวดขายอ่ะแล้วตาไปเอาไปขายที่ไหนอะครับ
มันคือ มีเดีย
เดีย
มีเดีย
ได้วันหนึ่งกี่บาทครับ
เมื่อวานไม่ได้ขาย
เมื่อวาน
เมื่อวานไม่ได้ขาย
อ๋อเมื่อวานไม่ได้ขาย แล้วแล้วแล้วเฉลี่ยวันหนึ่งนี่ได้เท่าไหร่ครับ
หกสิบบ้างร้อย
อ๋อไม่ อ๋อก็พอซื้อซื้อข้าวซื้อน้ำเหรอครับ ไอ้พวกข้าวพวกอะไรไม่มีคนเอามาให้เลยเหรอ
ให้ให้เกินไปครับ
เหรอ
ให้เยอะ
ให้เยอะเลย กินไม่หมด
กินไม่หมด
อ๋อ อ๋อมีคนมาให้เหมือนกันเหรอครับ อ๋อเขาให้เงินบ้างไหมครับ
บางบางคนให้บางคนก็ไม่ให้
เมื่อก่อนตาทำอาชีพอะไรอะครับเมื่อก่อน
เราพอ
ที่ไหนครับ
อยู่ มีเดีย
อ๋อใช่เนี่ย
ปี
ทำมาอยู่กี่ปีครับ
โอ้หลายปีเป็นสิบสิบปี
โอ้
บริษัท ยกเลิกกิจการ
เอออ๋อยกพอยกเลิกกิจการแล้วตาไปอยู่ไหนต่อ
ก็มาเก็บของเก่านี่แหละอายุเกินแล้วเขาไม่รับแล้ว
อ๋อเขาไม่รับ โอ้คือทำงานที่ไหนไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
โอ้ ต้องอาศัยมาขอตาเอา
เมื่อกี้ไอ้ปุ้ยบอกว่า เจ็ดสิบเอา นี่
ที่ไหน
ไหน
อาชีพอะไรครับ ตาอยาก
เราพอ
ตาอยากทำงานเหรอ
เดี๋ยวนี้ดังหรอกต้องกลับไปดู ยายเขาก่อน
ยายเป็นอะไรครับ
มะเร็ง
อ้าว ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่สุรินทร์เนี่ย
โอ้แล้วตามได้กลับบ้านกี่ปีแล้วอะครับเนี่ย
ก็หลายปีแล้ว ได้ยินแต่โอ้น้องชายเขาบอกว่าเป็นมะเร็งหลายเรียก
เอาแล้วอย่างนี้ใครดูแลอยู่อะครับ
ลูก
อ๋อตามมีลูกเหรอ
มีสี่คน
มีสี่คนเขาทำงานหมดแล้วใช่ไหมครับ มีลูกมีหลานเขามีลูกมีหลานหมดแล้ว
มีลูกมีหลาน
เอาแล้วแล้วตาติดต่อเขายังไงล่ะตารู้ได้ไงล่ะครับ
แล้วก็มีโทรศัพท์
เอาแล้วตอน
โทรศัพท์ถูกขโมยไป
ขโมยขโมยที่หายเออเขามาขโมยที่ไหนตา
อยู่สุพรรณ
อยู่สุพรรณ
อยู่สะพาน
สะพานอ๋อตานอนสะพานเหรอเมื่อก่อน
อืมสะพาน
อ๋อมาขโมยตอนคืนเหรอครับ โอ้ แย่เลย โอ้มาขโมยโทรศัพท์ได้ แล้วอย่างนี้ก็ติดต่อติดต่อญาญาติไม่ได้เลยเลยครับ
แต่ยืมเขา
อ๋อจำเบอร์ได้
ยังเลย
อ๋อ โอ้ลมดีจริง ลมแรงจริง ลมเย็น อ่า เดี๋ยวข้างบนครับ ข้างหลังโอเคละ ข้างบน เพราะผมตาก็ค่อนข้างตัดยากมันบาง มันพิ้วไปพิ้วมาอย่างนี้ครับ มันต้องย้ำหลายๆรอบ โอ้แล้ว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 ตาจะกลับบ้านเมื่อไหร่
พฤศจิกา
อ๋อ โอ้แล้วใช้ตังค์เท่าไหร่ครับกลับบ้านเนี่ย
เออเดือนนี้ก็สามร้อย
สามร้อยถึงบ้านเลยเหรอครับ
เป็นบ้าน โรงพยาบาลเขาเดิน เข้าบ้าน ไม่ถึง ห้านาทีหรอก
โอ้ แต่ตอนนี้มีตังค์เท่าไหร่แล้วครับ
ยังเลย
โอ้โห
ยังได้จะโทรกิน
โอ้ โอ้โอ้โอ้ เออเดือนพฤศจิกาก็อีกหลายเดือนใช่ไหมครับตา
อีกอย่างหนึ่ง
โอ้แล้วตาเก็บตังค์ยังไงล่ะ ตาได้เก็บตังค์ไว้มั่งไหมครับ
ไปหาสงเคราะห์สงเคราะห์ให้
เขามีคนให้เหรอครับ
สงเคราะห์
ที่ไหนครับสงเคราะห์ผมไม่รู้จัก
ให้ บึงกุ่ม
เขาให้เหรอครับ ให้เท่าไหร่ครับตาไปหารอบ
ตอนนั้นให้ทำเสร็จแต่ไม่ได้กลับ
อุ้ย อ้าวทำไมอะครับ
มัน ซื้อรถเข็น
อ๋อซื้อรถมาไอเนี่ยมา
หาของ
มาหาของเนี่ยเหรอครับ อ๋อ ปีกี่ปีแล้วครับปีที่แล้วหรือ
โอ้สามสี่ปีแล้ว
เอาแล้ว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  แล้วตาไปทุกวันไปไปหาเขาทุกปีไหมครับไอ้สงเคราะห์เนี่ยครับ
ไม่เคยมีแต่มา สงเคราะห์มา
มาหาเราเหรอครับ
มาหาเงิน
แล้วเขาก็ให้ตังค์เหรอครับ
ไม่ให้หรอก
เอา เขามาหาหาทำอะไรครับ
มาจด
เอามาจดด้วย จดมาจดข้อมูลอย่างเงี้ยเหรอครับ
จดข้อมูล
อ๋อ จดไปทำอะไรตา
ดูของ
อ๋อมาถามนู่นถามนี่อย่างเงี้ยครับ
ถามว่าอยากได้อะไร
อ๋อ ครับ แล้วตาบอกว่าอยากได้อะไรครับ
อยากกลับบ้าน
เขาอยากกลับบ้าน โอ้ แล้วเขาให้ตังค์ไหมครับ
ไม่ให้ ถ้ากลับ
อ้าว
ถ้ากลับกลับดู เดี๋ยวจะมาอีกว่างั้น
เขาบอกงั้นอ๋อ อ๋อ กลับบ้านตาก็ต้องใช้เงิน อ่ะแล้วกลับกลับกี่คนนะครับ
กับคนเดียว
ใช้เงินประมาณสามร้อย
สามร้อย
แล้วก็
ค่ากินอีก
มันก็ ก็ต้องมีค่ากินอีกนี่ครับ โอ้ สี่ห้าร้อยก็ไม่น่า เอาแล้วเวลามาอีกอะครับตา
มาก็ แฟนมา
อะไรนะครับ
เอาเงินกับแฟน
มามายังไงนะ
เอาเงินกับแฟนมา
อ๋อเขามีเงินอยู่แล้วครับ
มี
อ๋อ
เงินเดือนผู้สูงอายุ
โอ้ยรู้สึกเยอะอ๋อ ตาหนวดโกนไหม โกนไหมครับ หนวดโกนไหม ตาหันตาหันหน้ามาให้ผมหน่อยได้ไหมอ่ะเพราะว่าตอนนั้นมันมืด โทษนะครับคิ้วแต่งไหมครับ
นี่ครับ
ตาอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
เจ็ดสิบสอง
โอ้โหแข็งแรงอยู่นะครับ ผมดูนะ นี่แสดงว่าหนวดไม่ได้โกนเลยครับเนี่ยหลายเดือนเป็นเดือนแล้วมั้งครับ
หลายปีแล้ว
หลายปีด้วย เนี่ยหล่อเลย ไม่มีเลย หล่อ หล่อเลยครับหล่อเลยครับ หน่อยนิดนึงนิดนึง เฮ้ยดิโก้ อ่าเป็นไงครับตา โอเคไหม เดี๋ยว ผมกันให้ ตาอยู่สุรินทร์ตามีเล่นท่องคาถาอะไรบ้างไหมล่ะครับ
ไม่มี
อ๋อ เห็นคนส่วนมากคนโบราณเขาก็ เล่นคาถาอาคม ตาไม่มีเลยเหรอ
ไม่อยาก ไม่อยากเลย
ทำไมอ่ะ เข้าตัวใช่ไหมครับ ของพวกนี้ใช่ไหมครับ ไม่ได้แล้ว เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ทาแป้งให้ก็โอเคแล้วครับ เออ ทาแป้งให้ จะได้ไม่ขัน เดี๋ยวเดี๋ยวตาไปอาบน้ำไหมครับเนี่ย
ไม่เอาเดี๋ยวกัน
<laughs> ก็ตาไม่คันเหรอ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดให้ดีๆหน่อย
อาบกลางวันแล้ว
อ๋ออ๋อไม่สระผมเหรอครับ มันไม่คันเหรอครับตา
โอ้ ไอ้เหี้ยว
โอ้
น้ำเหนียว
เดี๋ยวผมเอาลงแป้งให้ดีกว่า เยอะหน่อยขอโทษนะครับตา ผมลองปัดผมที่หัว เรียบร้อย <laughs> รอเลย รอเลย รอเลยครับ รอเลย รอเลย อ่า ตาผมให้ทางตาไว้นะ
ครับ ครับ
ครับแข็งแรงครับ เมื่อกี้ตาทำอะไรอยู่อะครับตรงนั้นอะผมเห็นนะ เมื่อกี้ตาทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะผมเห็นนะ โอ้
ได้คัดของ
เนี่ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมา มาแล้วหลานตามาแล้ว ตัดผม
เอ้า
<laughs>